ไส้อั่วสมุนไพรกิ๋นม่วนกิ๋นลำ ของวิสาหกิจชุมชนให้พัฒนาของเฮา เป๋นไส้อั่วมันน้อย เข้มข้นด้วยรสชาติสมุนไพร เฮาใช้หมูอนามัยตี้ได้มาตรฐาน เฮาเอาใจใส่ทุกขั้นตอนของก๋านทำไส้อั่ว เพื่อสุขภาพตี้ดีของลูกค้า เฮาย่างด้วยเต๋าถ่าน จะได้ไส้อั่วตี้สุก เหลือง งาม น่ากิ๋น หลังจากที่เฮาย่างไส้อั่วได้สุกปอดีแล้ว เฮาจะนำไส้อั่วมาตัดแต่ง เพื่อชั่งน้ำหนักหื้อได้ต๋ามตี้ระบุไว้บนฉลาก แล้วจึงนำมาใส่ถุงเพื่อซีลบนเครื่องซีลสุญญากาศ พอเสร็จแล้ว เฮาก็จะนำไส้อั่วใส่ตู้แจ้แข็งทันที เพื่อเตรียมจะส่งลูกค้าเจ้า ตี้สำคัญ ไส้อั่วของเฮาบ่มีสารกันบูด อายุก๋านเก็บฮักษาจึงสั้น ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นจะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวัน แต่ถ้าเก็บไว้ในช่องแจ้แข็งจะอยู่ได้ประมาณสามเดือนเจ้า สำหรับลูกค้าต่างจังหวัด เฮาฮับประกันความสดใหม่ของไส้อั่ว เฮาได้จัดส่งโดยระบบห้องเย็นเพื่อพักสินค้าตี้กรุงเทพ โดยมีก๋านจัดเก็บไส้อั่วไว้ในตู้แจ้แข็งตลอดเวลา หลังจากท่านสั่งซื้อไส้อั่วกิ๋นม่วนกิ๋นลำ เฮาจะนัดวันส่งสินค้ากับท่าน โดยเฮาจะส่งถึงมือท่านภายในหนึ่งวัน ดังนั้นไส้อั่วกิ๋นม่วนกิ๋นลำตี้ท่านได้ฮับจากเฮาจะคงคุณภาพ เหมือนตี้เฮาเพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลยเจ้า